ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดถูกใจ กดคอมเมนต์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดและเจ้าของช่องด้วยนะครับ
ประเพณีฟ้อนผีฟ้า ความเชื่อและวิถีแห่งไทยลาว ประเพณีฟ้อนผีฟ้า หรือรำผีฟ้า เป็นพิธีกรรมความเชื่อดั้งเดิมของชาวไทยลาว ในภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนืออีสานของประเทศไทยและประเทศลาว ซึ่งสะท้อนถึงการนับถือผีในฐานะผู้สร้างโลก และสามารถดลบันดาลหรือรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้ ประวัติความเป็นมา ยุคสมัยและตำนาน ยุคและสมัย ความเชื่อเรื่องผีฟ้ามีมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษของชาวไทยลาว โดยมีการนับถือผีอย่างแนบแน่นในอดีต จนอาจเรียกได้ว่า ถือศาสนาผี ผีแถนหรือผีฟ้า มายาวนาน ผีฟ้าถือเป็นผีดีหรือเทวดาบนฟ้าที่มีสถานะสูงและศักดิ์สิทธิ์ โดยเชื่อว่ามีมาตั้งแต่สมัยปู่สังกะสา ย่าสังกะสี ตามคำบอกเล่า ตำนานและเรื่องเล่า ผีฟ้าพญาแถน หรือพญาแถน คือเทวดาที่สถิตอยู่บนท้องฟ้า เป็นผู้สร้างสรรพสิ่ง และดูแลรักษาโลกมนุษย์ โดยเชื่อว่าสามารถบันดาลความอุดมสมบูรณ์ เช่นในพิธีบุญบั้งไฟ เพื่อขอฝนจากพญาแถน และสามารถรักษาความเจ็บไข้ได้ ป่วยได้ ภูมิภาคและสถานที่ตั้ง ประเพณีผีฟ้าพบมากในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยอีสาน และในกลุ่มชาวไทยลาวที่อาศัยอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำโขง จังหวัดที่มีการประกอบพิธีนี้ เช่น ขอนแก่น มหาสารคาม ชัยภูมิ เป็นต้น สถานที่สำคัญที่เกี่ยวข้อง ภูพระ พระองค์เจ้าตื้อ อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ มีความเชื่อว่าบรรดาผีฟ้าเป็นบริวารของพระองค์เจ้าตื้อ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปลายจำหลักนูนต่ำติดแผ่นผา และร่างทรงจะมารวมตัวกันที่นี่เพื่อฟ้อนไหว้ในบางโอกาส ลักษณะความเชื่อและพิธีกรรม 1. จุดประสงค์ เป็นการเซ่นสรวงบูชาผีฟ้าพญาแถน เพื่อขอความเป็นสิริมงคล รักษาผู้ป่วย ทั้งทางร่างกายและจิตใจ ปัดเป่าทุกข์โศกโรคภัย และเชิญเจ้าเข้าทรงเพื่อช่วยรักษา 2. ผู้ประกอบพิธี แม่ครูบา หมอผีฟ้า คือผู้นำในการประกอบพิธี หรือทำหน้าที่สื่อสารระหว่างคนกับครูบา ผีฟ้า ซึ่งอาจเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้ และมักจะมีการสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น ยายสู่ แม่สู่ลูกสาว ลูกผึ้ง ลูกเทียน คือผู้ป่วยที่เคยได้รับการรักษาจนหายป่วยแล้ว โดยจะทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยของแม่ครูบา 3. ขั้นตอน โดยย่อ จัดเครื่องคาย เครื่องเซ่นไหว้ เช่น ขันห้า ขันแปด แส้ มีดดาบ ดอกจำปาสีขาว ขันน้ำมนต์ใส่ขมิ้น หมอแคนเป่าแคนสร้างทำนองรำเซิ้ง เพื่อเชิญผีฟ้าลงมาเข้าร่างทรง นางเทียม หรือร่างทรง ร่างทรงจะมีอาการตัวสั่น และลุกขึ้น ร่ายรำฟ้อน ไปตามจังหวะแคน โดยแต่งกายตามที่ผีฟ้าที่มาทรงชื่นชอบ มีการส่องเสี่ยงทาย โดยใช้ไข่ก่อนรักษา และหลังจากรักษาหายแล้ว จะมีการแต่งแก้ส่งวิญญาณผีที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรให้ไปสู่สุคติ และทำบายศรีสู่ขวัญผูกแขนให้ วัตถุมงคลคาถาบูชา ประเพณีนี้เน้นที่การเซ่นสรวงและพิธีกรรมการเข้าทรงเพื่อรักษาโรค โดยมีเครื่องคายหรือเครื่องเซ่นไหว้ที่ใช้ในการประกอบพิธีเป็นหลัก ไม่พบการกล่าวถึงวัตถุมงคลหรือคาถาบูชาเฉพาะที่ใช้พกพาหรือสวดบูชาเป็นการส่วนตัวเหมือนในศาสนาพุทธหรือความเชื่ออื่นๆ แต่เครื่องประกอบพิธีที่สำคัญคือ เครื่องคาย ขันห้า ดอกไม้ห้าคู่ เทียนห้าคู่ ขันแปด แส้ ใช้ตีคนป่วย มีดดาบ ใช้ป้องกันไล่ผี ดอกจำปาสีขาว ขันน้ำมนต์ใส่ขมิ้น แคน ใช้ในการเป่าเพื่อเชิญผีฟ้า ประชาชนมีความเชื่อและนับถือมากน้อยเพียงใด ในอดีตสภาพสังคมวัฒนธรรมของคนไทยลาวให้การนับถือผีฟ้าอย่างแนบแน่นมาก ถือเป็นส่วนสำคัญของวิถีชีวิต โดยเฉพาะในเรื่องของการรักษาโรคภัยไข้เจ็บ ในยุคที่การแพทย์แผนปัจจุบันยังไม่เข้าถึง หรือมีความเจริญไม่มากพอ ปัจจุบัน ความเชื่อเรื่องผีฟ้าเริ่มเลือนรางลงจากสังคมไทยบางส่วน เนื่องจากความก้าวหน้าทางการแพทย์ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี อย่างไรก็ตาม ประเพณีนี้ยังคงสืบทอดอยู่ในบางกลุ่มชาวอีสาน โดยเฉพาะในพื้นที่ชนบท และยังคงมีความสำคัญในฐานะเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรม และเป็นที่รวมญาติหรือลูกหลานในพิธีกรรมประจำปี เช่น จัดในเดือน 3 ลาวหรือเดือนเมษายน สำหรับบางครอบครัวหรือหมู่บ้าน